ข้างบนเกิดอะไรขึ้นอะ ข้างบน
แหวนวงนี้เป็นแหวนที่คุณพ่อทิ้งเอาไว้ให้กับอา ให้อาเอาไว้มอบให้กับผู้หญิงคนที่อารัก วันนี้มันอาจจะไม่ใช่โอกาสที่เหมาะสมที่สุด ถ้าจะขอสวมแหวนวงนี้ให้กับนุช
เอออาคะ นุชฝากแหวนวงนี้ไว้ที่อาก่อนดีกว่าค่ะ อืมคือ นุชกลัวว่า นุชเก็บแหวนวงนี้ไว้แล้ว <laughs> นุชจะทำหายอะค่ะ ฝากอาเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่า นุชว่าเราน่าจะรีบเข้าไปในงานแล้วนะคะป่านนี้งานน่าจะเริ่มแล้วอะ
นุช อาว่า
เดี๋ยวนุชแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนค่ะ
ไม่มีไฟตัวจริงเลยพี่
ว่าไงนะ
เนี่ยพี่จริงครับพี่
นุชเอาไงดี
เปิดไมค์เลยเดี๋ยวฉันออกไปจัดการเอง
เปิดไมค์เลยเดี๋ยวนี้
ครับครับ
เร็ว
ยิ่งทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว ไม่รู้จะพังลงเมื่อไร แต่แต่กลั้นอารมณ์กดมันไว้ เพื่อจะรอวันได้เริ่มต้นใหม่ จะปันพ้นมันไปไว้ ต้องพยายามลบความปวดร้าวให้มันเลือนให้หมดไป แต่ก็ยังเวียนวนและไม่มีวี่แววหายไป ภายในกำแพงที่สร้างไว้จะมีใครบ้างไหมเห็นที่ฉันเป็น